สวัสดีค่ะ มิ้ง DaoKaJai เจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์ พรุ่งนี้เตรียมลันลาในวันหยุด แต่ถ้าจะ happy สุดๆ ก็ต้องมาฟังข่าวพี่เวียกันก่อน เพราะไม่รู้ว่าแอบไปเยี่ยมน้องเบลล่ามาหรือยังคะ
ว้าว พระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์เดินเท่ๆมาร่วมงานอีเวนต์ด้วยหน้าตาสดใสเบิกบานมากๆ ยิ่งพอถูกสื่อกระแสถามว่าแวะไปหยอดยาใจ เอ้ย ไปเยี่ยมเยียนหวานใจน้องเบลล่ามาหรือยังคะ พี่เวียร์ก็ตอบไปยิ้มไปอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แวะไปแล้วครับที่ผมไปผมคิดว่าดีแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของการผ่าตัดมันก็ต้องอาจจะมีแบบพวกบวมบ้างอะไรบ้างแหละผมคิดว่าน้องยังอายุไม่เยอะครับคิดว่าน่าจะแบบฟื้นตัวเร็วกว่าถ้าเป็นพวกเรานะตอนนั้นผมนอนเร็วมากนี่แพรโทรบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีข่าวแบบเมื่อเมื่อคืนน้องประสบอุบัติเหตุ บอกจริงอะครับตกใจแล้วแบบอ้าวแล้วเป็นไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่วันนั้นคือตอนเช้ายังยังทำงานอยู่ครับก็เลยยังไม่ได้ไปแล้วอีกวันหนึ่งก็ยังไม่ได้ไปก็แต่โทรถามตลอดโทรถามพี่แพรเพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าแบบโอเคหรือเปล่าสุดท้ายก็ เห็นในในหน้าหนังสือพิมพ์ก็คือสบาย <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรก็โอเคครับ
ด้านเจ้าแม่ อาร์ แอนด์ บี สาวลีเดียที่มาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์ก็ทั้งปลื้มทั้งเซอร์ไพรส์เมื่อจู่ๆมีแฟนคลับเป็นหนุ่มนิรนามแหวกวงสื่อหอบช่อดอกไม้มามอบให้ค่ะ
ยังเวอร์อยู่เลย <laughs> ตอนตอนแรกนึกว่าทีมงาน แต่ว่าเขาเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษหมดเลย เขาบอกว่าดูอินสตาแกรมดู YouTube ดูเพลงนี้ทุกเพลงร้องได้ทุกเพลงเลยชอบเดียมากหวังว่าจะได้เจอกันอีกมีของขวัญมาให้เขาก็แบบเอาดอกไม้มาให้ งง ก็น่าจะไปเล่าให้ฟังนะดอกไม้ช่อใหญ่มาก พี่แมทยังไม่เห็นมีให้เลย
โอ้ยโยพอพระเอกสนยุคดังเปรี้ยงก็เป็นธรรมดาธรรมดาที่จะมีข่าวด้านลบสกัดดาวรุ่งให้ปวดจิต ก็แหม่ดันมีข่าวแฉว่ามีพระเอกหน้าขาวจั๊วไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับช่างแต่งหน้าสาวประเภทสองแบบโจ๋งครึ่มในห้องน้ำระหว่างถ่ายทำละคร โดยบุคลิกในข่าวช่างตรงกับหนุ่มสนมากๆ งานนี้พอเจ้าตัวเจอสื่อถามประเด็นนี้ก็ถึงกับงงตึ๊บไปเลย
อันนี้ผมเพิ่งได้รับรู้นะครับณณตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนครับผมผมไม่มีอะไรแบบนั้นแต่คนอื่นหรือเปล่าไม่ใช่ผมเปล่าก็ไม่ได้ซีเรียสเลยครับ ถ้ามีผมก็แก้ไปก็ก็ขอให้จบแค่นั้นเอง
พูดเลยว่างานนี้สาวๆต้องตาร้อนเผากันแน่นอน กับการแถลงข่าวแต่งงานของหนุ่มปีเตอร์คอปไดเรนเดลกับแฟนสาวแอร์โฮสเตสพลอยพลอยพันธุ์ซึ่งหนุ่มปีเตอร์เองก็ยอมรับว่าตอนนี้สาวพลอยตั้งครรภ์กว่า หก สัปดาห์แล้ว โดยพิธีวิวาห์ของทั้งสองคนจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ที่ไปรษณีย์กลางบางรักในธีมร็อก แถมงานนี้ยังมีช็อตเด็ดขอแต่งงานให้สาวๆได้อิจฉากันด้วย
พลอยแต่งงานกับพี่เหรอ โอเคอาจจะข้าม step อะไรบางอย่างที่มันเป็นวัฒนธรรมไทยไปนิดนึง อันนี้ก็โอเคไม่ได้ตั้งใจครับ แต่ว่า เอ่อแสดงว่า อาจจะแบบว่าผมผมแบบว่าแม่นไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็เชิญญาติผู้ใหญ่ไว้หมดแล้ว ตอนนี้ arrange กันไว้แล้ว เดี๋ยวจะเป็นงาน red carpet นะครับ จะมีฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันเนี่ยนำขบวนไป แล้วผมจะนั่งเบนเล่เข้ามา <laughs> งานจะเป็นแบบร็อกร็อกไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ยังไงมิ้นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะ ส่วนช่วงหน้าข่าวเด็ดเผ็ดมัน ยังมีให้แซ่บอีกเพียบค่ะ
นาวินต้าไม่ลืมพลอย เดี่ยวสุดแมนยืดอกปลื้มมิว
เลิกรากับพี่พลอยเชอร์มานมาสักระยะ แต่แว่วมาว่าพี่นาวินต้าก็ยังไม่เลิกรักพี่พลอย จริงไหมคะพี่ต้า
เพราะคงสถานะโสดมาได้สักพัก ดรนาวินต้าเลยมีข่าวกับสาวๆอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องสาวแก้วซาซ่าและนางแบบสาวมะลิ แต่ยังก็ไม่มีใครเข้าวินพิชิตหัวใจ เอ้ยหรือว่าข่าวที่ว่าต้ายังไม่เลิกรักอดีตแฟนเก่าพลอยเชอร์มานจะจริงซะแล้ว
ผมก็คิดถึงตลอดอยู่แล้วครับ ผมพยายามที่จะไม่ลืมอะไรนะใช่ไหมพยายามที่จะไม่ลืมอะไรเพราะทุกอย่างที่เราทำเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เป็นเราอะไรเงี้ยนะครับเอ่อเราจะหันไปมองอดีตแล้วไปรังเกียจมันไม่ได้แต่ผมคงจะไม่เรียกร้องให้
ก็ยอมรับว่าคิดถึง
เอ่อ สิ่งที่มันเคยเป็นกลับมาเป็นใหม่อะไรเงี้ย
เรายอมรับใช่ไหมคะว่าเรายังคิดถึงน้องอยู่
เอ่อ <laughs> ครับคิดถึงฮะ
ยอม อ่า
ทำเอานางร้ายสาวหน้าสวยไอซ์อภิสดาถึงกับเพลียเลยล่ะค่ะมาถูกมือดีก๊อปปี้แบรนด์ร้านเช่าชุดเซเลบคอเซ็ตแม่ถึงจะเพลียเรื่องร้านโดนก๊อปปี้แต่เรื่องโดนใจจากหนุ่มตอนนี้สาวไอซ์บอกยังไม่มีใครมาวินสักคนเลยค่ะ
ความรักยังไม่มี ถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะเบิกบานกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะบอกอะไรเงี้ยเอ่อมีคนคุยไหมมันก็มีบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องมีคนเข้ามาบ้างแต่ถามว่าถูกใจที่ทำให้หัวใจเราเบิกบานตลอดเวลาหรือยังยัง
ไอซ์ยังไม่มีใครมาวิน แต่สาวมารีเบอร์เนอร์มีไฮโซหนุ่มโชแปงจองใจแล้ว แถมล่าสุดยังพากันไปหวานถึงทะเลด้วย อุ๊บ
อ๋อค่ะก็อันนั้นก็ไปกับเพื่อนด้วยค่ะก็มีกวินอะไรอย่างงี้ไปด้วยไม่รู้จะเรียกยังไงอะค่ะคือรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้อง เจาะจงว่าแบบเฮ้ยคนนี้จะต้องเป็น คนคนนี้ของเราแล้วอีกคนนึงจะต้องเป็นแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่ว่าโอเคณจุดเนี้ยอยู่ด้วยกันเราโอเคมัน happy ก็คุยกันไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆโดยที่มันก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งประกาศว่าเขาเป็นอะไร
ไม่รู้เพราะหัวใจยังว่างหรือเปล่านะ หนุ่มโสดอย่างเดียวสุริยนต์จึงมีข่าวกับสาวๆมาให้อัปเดตอยู่ตลอดตลอด ล่าสุดก็มีข่าวปลื้มนางเอกเสน่ห์แรงแต่หัวใจไม่ว่างอย่างสาวมิวนิษฐามากๆ แถมฝ่ายหญิงเองก็เอ่ยปากปลื้มหนุ่มเดียวเช่นกัน เอาละสิงานเนี้ยมีรู้นะเปล่านะเดียว
อันนี้จริงครับก็คือเราดูผลงานเป็นคนที่ เล่นละครดีมากแล้วก็เป็นเป็นผู้หญิงที่มีที่มีเอกลักษณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสไตล์การพูดการยิ้มอะไรเงี้ยเขามีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ใช่ เคยครับเคยวันวันปิดกล้องแล้วก็บอกติดตามผลงานอยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยเออน้องก็บอกว่าก็ขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แม่น้องมิวเขาก็ปลื้มเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอครับ
น่ารักเราเป็นคนแบบมีสัมมาคารวะ
โอ้ครับถ้าคุณแม่ดูอยู่ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
กลัวคนของเขาจะเข้าใจผิดไหมครับ
อยู่ที่การปฏิบัติตัวมากกว่าซึ่งผมแล้วก็น้องเนี่ยปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องเหมาะสมครับผม
ชัดเจนคือปลื้มแบบพี่น้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ปลื้มก็บอกว่าปลื้มแต่ว่าในฐานะพี่น้องชัดเจนสุดๆเลยนะจ๊ะเดียว พอนางเอกน้ำตาลพิจักขณาดังเปรี้ยงปุ๊บเรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นพี่ต่างช่องอย่างไผ่พาทิตก็หยุด stop ปั๊บแต่ก็มีข่าวของทั้งคู่ออกมาอยู่เนืองๆอย่างล่าสุดหนุ่มไผ่ก็ออกโรงเคลียร์ข่าวที่มีคนเห็นสาวน้ำตาลไปให้กำลังใจตัวเองชิดติดริมสนามแข่งรถที่จังหวัดภูเก็ตมาว่า
ไม่ได้พาไปครับเขาไปกับแก๊งเขาก็เลยเขาก็แวะมาใช่ไม่ได้แบบพาไปผมไปก่อนตั้งนานแล้วก็ไม่ได้แบบหลบซ่อนอะไรเขาอยากมาเขาก็มาดูเหมือนปกติ
เรียกว่ามันเป็นกำลังใจด้วยหรือเปล่า
ก็ดีฮะนานก็นานๆทีจะมีสาวๆมาแบบมาดูอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสู้ตายเลยครับเกือบจะทะลุโค้ง
จนหนุ่ม เอ เอ พีรวัตรเมื่อถูกถามถึงเรื่องที่อดีตหวานใจสาวฟางพิชยารับว่าได้กลับมาคุยกันอีกครั้งแบบพี่น้องแต่ยังไม่คิด return love เจ้าตัวก็หัวเราะเสียงอ่อยพร้อมบอกมาว่า
ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีตื้อไม่ได้มีอะไรก็คือคุยกันรู้เรื่องแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว
คือเป็นตอนนี้เราเป็นอะไร
คือตอนนี้เราสถานะเราเป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่า ฟางเขาคงยังแบบ
เข็ดอยู่
ใช่ทำใจยังทำใจไม่ได้อยู่
แต่ยังรักเขาอยู่
ก็ถือว่ายังเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดอยู่ครับ
ครอบครัวชวนชื่นยกก๊วนมาเปิดศึกสองบ้านอย่างล้านลาฮากระจายงานนี้หนุ่มแจ๊สซึ่งกำลังจะเข้าประตูวิวาห์กับหวานใจสาวแจงปุณนาสาในวันพรุ่งนี้ก็ออกอาการเป็นห่วงคุณแม่ที่ไม่อยากให้หนุ่มแจ๊สแยกตัวไปอยู่กับแฟนสาวพร้อมเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก
ๆกังวลอะไรไหม กังวลอย่างนี้กังวลเรื่องงานเนี่ยผมไม่กังวลอะไรหรอกกังวลเรื่องงานว่ามันจะเป็นยังไงรูปแบบยังไงคนอื่นจะชอบไหมเราอยากให้แขก